สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> วันนี้น้องดาลองมา ไล่เบิงจ้ะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ลองซื้อๆจ้าพี่ <laughs> ตอนนี้ทำงานอยู่ค่ะ เดี๋ยว ตอนนี้ดูช่างประกอบ ตู้วางทีวีค่ะ <laughs> สวัสดีจ้าพี่ พี่พี่ศักดิ์ <laughs> ลองดูค่ะ จ้ะ <laughs> ร้อยร้อยจ้าทำงานอยู่ <laughs> น้องดาอยู่ร้านเฟอร์นิเจอร์ค่ะ สนใจเฟอร์นิเจอร์ อยากได้เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านบอกได้นะคะ <laughs> ลองดูค่ะพี่ <laughs> ไม่เคย อ๋อย โอ้ยเงียบเหงาเงียบเหงา <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจ้า เลิฟหนึ่งค่ะวสันพิศักว่า ขอบคุณหลายๆจ้ามึงสร้างเพิ่นประกอบ ตู้วางทีวีจ้ะ อันนี้วางทีวี สนใจสั่งซื้อได้นะคะ คุณอาเพื่อนประกอบผู้เดียวจ้ะ เอา แมนบอจ้า <laughs> ว่าจะลองลองลองทำดูเล่นๆค่ะพี่ ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่ศักดิ์จ้า <laughs> บ่มีคนเบิง <laughs> อย่าไปก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวหนูมาไล่ใหม่ <laughs> ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆจ้า <laughs>